สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าเช้านู่นพ่อบ้านก็ไปวิ่งมาแต่เช้าจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณ6:30อาบน้ำเสร็จก็ตากผ้านู่นนะเอาใหม่สิอันนี้ทำใหม่ดิ
Pardon?
What you doing before?
Been running.
No, with I what you do I นู่นนะสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ I'm sorry.
อำสวย <laughs> ฉันสวยถึงบอก สวัสดีจ้ะนะทุกคน ช่วงนี้ก็เช้าเช้าอยู่จ้ะ มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย แดดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วอาทิตย์นี้ก็กลับมาหนาวจ้ะ อากาศอยู่ที่ประมาณ17-18 องศา เสียงหนุ่มสาวก็อยู่บนห้องคุยกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่นะลูกเต้าจอยนะลูกเต้าจอย คุยกันอยู่นะเสียงคุยกันตื่นกันละจอยจะไปลีดเพื่อนๆนะจะไปหาดูชุดจ้ะ ชุดที่จะใส่ไปงานรับปริญญาลูกสาวที่ลอนดอน ก็จะไปหาซื้อชุดแบบธรรมดาก็ไม่ใช่แบบว่าจะไปซื้อแบบอลังการยิ่งใหญ่ เอาแค่แบบว่าทำให้เราดูแบบดูเรียบร้อย smart หน่อย ให้มันเข้ากับสถานที่อะจ้ะนะ ส่วนใหญ่ก็คือชุด summer ทั่วไปอะคือฝรั่งเขาจะไม่เน้นอะไรที่แบบอลังการเพื่อนๆนะ ขอแค่ให้มันสุภาพ ให้มันเข้ากับสถานที่ที่เราไปอะจ้ะทุกคน ก็ชุดไม่ต้องใส่หมวกก็ได้ แล้วแต่คนจะใส่หมวกใส่อะไรก็แล้วแต่จอยไม่ใส่อะจ้ะนะย่าอาจจะใส่ก็เรื่องของย่านะแต่ว่าอาจจะมีหลายคนก็ใส่อย่างเงี้ย แล้วแต่เขาอะจ้ะนะไอ้เราก็แค่ว่าเอาให้มันแบบว่า ดูเรียบร้อย ดูแบบว่าให้มันถูกที่ถูกทางสักหน่อยอย่างเงี้ยไม่ต้องอลังการมากมายนะจ้ะที่ลูกสาวจอยบอกนะลูกสาวจอยคนเล็กบอกอะสบายสบายแต่ก็ไม่ใช่เหมือนกับว่าไปแบบว่าไปงานกลางคืน ไปงานปาร์ตี้ตามเธคตามบาร์อย่างเงี้ยนะก็ธรรมดาชุดแบบเรียบร้อยจ้ะนะเสียงตื่นกันละเมื่อคืนนี่ว่าที่ลูกเขยก็กินอาหารไทยว่าชอบชอบจ้ะชอบนะมีปอเปี๊ยะแล้วก็แกงมัสมั่นนางชอบ ขอบคุณยายกินจานเบ้อเร่ออยู่จ้ะทุกคนวันหลังทำอย่างอื่นให้กินนางบอกว่านางสามารถกินเผ็ดได้นะกินเผ็ดได้แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบเผ็ดแบบที่เรากินอ่ะก็คือเผ็ดก็ความเผ็ดมีได้ แต่ว่าไม่อย่าให้เผ็ดเหมือนเรากินไงเสียงน้องแอนตื่นทำกาแฟให้กัน คือเขามาพักคืนนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าว่าที่ลูกเขยเขาจะไปเที่ยวนะจะไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เขา2 อาทิตย์ทุกคนนู้นไปแถวภาคใต้ของลอนดอนนู่นแหละ ก็เลยมาหาน้องแอนไงเขาจะไม่เจอกัน2 อาทิตย์น้องแอนก็เหงาเงาอยู่นะเดี๋ยวจอยจะเอารูปให้ดูเจอกันนี่ก็นุ่งกันนิ่งกันแหละจอยแอบถ่ายอยู่เมื่อวานเนี่ยแอบนิดนึงตอนที่จอยทอดปอเปี๊ยะอยู่นะแล้วก็แอบถ่ายอยู่ลมแรงแรงเพื่อนๆเหมือนก็หน้าหนาวอีกละโอ้ยเบื่อเบื่อหน่ายร่มเริ่มเนี่ยเอาออกลงเถอะนะมันไม่จำเป็นต้องใช้ร่มละเนี่ย ฝนก็จะตก รินเม็ดด้วยเนี่ย ฝนรินเม็ดทุกคน กินเสร็จแล้วก็มานั่งไอ ไอนะ วันนี้เอ้ยตื่นมาก็ตลกเลยเพื่อนๆเอ้ย ตลกละ เตรียมตัวไปทำงานแล้วพี่แอนดี้ Food alright last night?
Beautiful. Love a bit of massaman.
Yeah, มัสมั่น
In.
อิ่ม <laughs> ทุกคนพี่แอนดี้บอกอิ่ม You อิ่ม now, yeah, or last night?
Last night I am now as well.
อิ่มแล้วเมื่อคืน How many egg you have today นะ
Just four.
เพิ่งกินไข่ไป4ลูกเมื่อกี้ แต่เมื่อคืนนี้บอกว่าอิ่มมัสมั่น
Just four, darling.
นานๆกินอาหารไทยโอเคอยู่เนาะแอนดี้เนาะมันหนาวแต่ว่าใส่กางเกงขาสั้นพี่แอนดี้
Bonkers.
Yeah, I know you บ้า
No, the weather.
พี่แอนดี้บอกว่าฉันไม่ใช่ฉัน อากาศ
Bye bye.
Bye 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 แอนดี้ bye
Oh, it's nice. It's warm actually.
อากาศ อากาศ
You're on.
อากาศบ้องกระสิงบอกฮะเราก็นึกว่าแต่เขาว่าตัวเองนะ Bye bye, have a good day.
Don't throw that bottle away, will you?
What box?
On the table. Outside.
I don't know.
Just leave it there.
โยนทิ้งอีกไม่กี่นาทีเนี่ยอะถ้าบอกเธออย่าเอาขวดน้ำฉันทิ้งนั่นวางอยู่นะ ไปละไปทำงานละโอ้ยกลับมาหนาวเย็นอีกแล้วทุกคนเลยน่าเบื่อหน่ายมาก หนาวเย็น ไปแล้วจะไปทำงานน้องแอนก็ไปทำงาน ส่วนไอ้นี่ ส่วนแฟนน้องแอนก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวกับแม่เขาอะจ้ะนะ ไปเที่ยวกับแม่เขานางชอบอยู่ เมื่อกี้ก็บอกว่าขอบคุณสำหรับอาหาร จอยก็แอบถ่ายเพื่อนๆนะ จอยก็แอบถ่ายนิดๆหน่อยๆ ให้ทุกคนเห็น ไม่ได้ถ่ายเขาเต็มตัวหรอกเขาตอนที่เขาอยู่ข้างนอกนะถ่ายนิดๆหน่อยๆจ้ะ ไม่ได้ถ่ายแบบว่า เต็มตัวเขาเพื่อนๆ เห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุขนั่นแหละทุกคน พ่อแม่เนาะ สอนน้องแอนสอนภาษาไทยเขาเยอะนะ สอนภาษาไทยแฟนอะไปสอนอะไรกันไม่รู้ สวยมากๆ <laughs> น้องแอนบอกว่าพูดได้ ว่าอย่างนี้ฉันสอนเขาว่าสวยมากๆ แล้วก็อะไรอีกอะไปอาบน้ำไปอาบน้ำเหม็นน่ะนะโอ้ยสอนกันนะเหมือนแอนดี้แอนดี้ก็ไปอาบน้ำเหม็นเมื่อวานก็เห็นกินข้าวเสร็จนะว่าที่ลูกเขยก็เลยพูดกับน้องแอนนะไปอาบน้ำเหม็นถึงบอกนะเขาพูดแต่พูดชัดมากเลยนะแล้วก็จอยก็เลยสอนเขาคำว่าสวัสดีอย่างเงี้ยนะสวัสดี สวัสดีครับ ขอบคุณครับ นะจอยสอนเขาอะ สอนว่าที่ลูกเขยอะ แล้วเขาบอกว่า แล้วถ้าว่าน้องแอนพูดมากอย่างเงี้ยนะพูดไม่หยุดอะ ต้องพูดยังไงบอกว่าหยุดจอยบอกว่าหยุด นางก็พูดตะโกนมาหยุดเสียงว่าอย่างเงี้ยเนาะชี้น้องแอนหยุดอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเนาะฝรั่งหัดพูดไทยใหม่ๆมันก็จะ กึ่งน่ารักกึ่งตลกอะทุกคนนะ แต่ว่าสำเนียงเขาก็ให้ได้อะสำเนียงเขาก็ได้อะทุกคน แล้วทีนี้ <coughs> เราก็บอกว่าพูดมากเงี้ยน้องแอนพูดมากก็พูดยังไงถ้าฉันจะพูดคำว่า พูดไม่หยุดอย่างเงี้ย จะให้ฉันพูดฉันต้องพูดยังไงเขาถามจอยนะบอกว่าพูดมาก เธอพูดมากเงี้ย นะน้องแอนนะแต่พวกจอยนี่สอนกันอย่างนี้พวกจอยไม่ได้โกรธกันนะเพื่อนๆนะมันแล้วแต่ครอบครัวนะเอาจริงๆเราสอนนะ เราก็จะบอกเขาว่าอันไหนสมควรที่จะพูดกับใคร อันไหนสมควรที่จะพูดกับคนที่เรารัก เหมือนเช่น น้องแอนกับแฟนเขาก็พูดกันสองคนเขาไม่ได้มาพูดกับเราใช่ไหมล่ะนะ เหมือนจอยพูดกับแอนดี้ก็แอนดี้ก็จะพูดกับแค่กับจอยนะเขาจะไม่ไปพูดกับคนอื่น ว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็จะสอนอยู่ว่า เราไม่สามารถจะใช้คำอะไรกับคนอื่นทุกคนได้นะนอกจากกับจอยเพื่อนจอยจอยก็บอกอย่าไปพูด เพราะเราไม่รู้หรอกเพื่อนๆว่า คนเรามี sensitive ในการฟังขนาดไหนเนาะ แต่คุยได้กันสองคนผัวเมียนี่แหละกับคนอื่นไม่ต้องไปพูดอ่ะ จอยก็ว่าอย่างเงี้ย นะก็เหมือนแฟนน้องแอนนี่ก็เหมือนกันจอยก็สอนอยู่ นะ เธอพูดได้ก็พูดกับแฟนนะ กับแฟนเธออันไหนสิ่งไหนที่แบบว่าเธอคิดว่ามันไม่น่าจะไปพูดกับคนอื่นเนี่ย อันไหนที่แบบว่าสวัสดีครับสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณครับอะไรเงี้ยเราสามารถพูดได้ทั่วไปเราจอยก็พูดอย่างนี้เนาะก็คือสอนเขาในทางที่ดีแหละเดี๋ยวจอยจะเอาคลิป นะของพวกเขาสองคนลง บางทีก็ตรงกลางบางทีก็ตรงท้ายเพื่อนๆนะท้ายคลิปอะไรประมาณเนี้ย นะ แต่ว่าจอยยังไม่กล้าไปถ่ายเขาจี้อย่างที่จอยบอกอะนะ คือ สิทธิ์ความเป็นส่วนตัวได้แต่แค่แอบถ่ายอย่างเงี้ยเพื่อนๆ <laughs> แอบถ่ายเอา แอบถ่ายแอบอะไรอย่างเงี้ยเอาจากทุกคน นะอาหารเขาชอบอยู่เดี๋ยวจอยบอกว่าเดี๋ยวเธอกลับมาจากเที่ยวเดี๋ยวจะ ทำให้กินอีกอย่างงี้นะทำพวกแกงอย่างอื่นนะแกงเขาบอกว่าเขาไปกิน อาหารร้านไทยร้านหนึ่งที่เมืองลีดไปสั่งแกงเขียวหวานเพื่อนๆ เขาบอกไม่ได้เรื่องเลยเหมือนก็เอามาจากไอ้ เหมือนกับว่าทำเสร็จแต่ในกล่องแช่แข็งแล้วเอามาอุ่นให้เขากินเขาไปอย่างเงี้ยความรู้สึกเขาอะ คือเด็กคนนี้เขาชอบกินอาหารแบบว่าทำแบบทำเสร็จก็กินเลยไม่ชอบกินของในช่องแช่แข็งเท่าไหร่คือเขากับน้องแอนส่วนใหญ่ถ้ามา เขาทำกินกันเนี่ยเขาจะไม่มีของที่แบบว่าแช่แข็งอะเพื่อนๆนะส่วนใหญ่เขาจะซื้อมาแล้วก็เขาทำกินกันตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยถึงจะกินสองไอ้3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะทำกินกันนะจ๊ะนะนั่นแหละ จอยก็เดี๋ยวมางวดหลังแล้วทำให้กินใหม่อย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละจ้ะทุกคนคนเราเนาะมันก็ต้องปรับกันไปเรื่อยๆจ้ะจอยก็ปรับเขาก็ปรับ แต่เดี๋ยวนี้ก็พี่แอนดี้เขาก็โอเคนะจอยก็โอเค แต่ก็ยังแบบว่าเรื่องพื้นที่เป็นส่วนตัวมันก็ธรรมดาแหละมันต้องใช้เวลาทุกคนมันไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บจะแบบ ไอ้นั่นได้เลยนะคนเราอะเคยอยู่แบบว่าสงบสุข อันนี้มันก็สงบสุขอยู่เพื่อนๆแต่ว่ามันไม่เคยมีสมาชิกมาวุ่นวายมาเดินมาอะไรที่บ้านเราบ่อยๆอย่างเงี้ยนะสมัยก่อนนะแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องปรับตัวนั่นแหละจ้ะต้องปรับตัวจนกว่านั่นแหละ เขาจะย้ายออกอะจอยจะบอกไว้อยู่ นะถ้าว่าคบกันนานเลยปีหนึ่งอะจอยจะให้น้องแอนนะย้ายออกไปอยู่กันไปหาเช่ากันคือเป็นไปหาเช่าที่เป็นแบบว่าตัวเอง เป็นอยู่เป็นเหมือน คู่หนุ่มเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างนั้นน่ะคือจะไม่ให้มาอยู่กับพ่อกับแม่จนแบบว่ามีแฟนแล้วคบกันนานแล้วก็ยังจะมาวุ่นวายกับจอยจอยก็ไม่ค่อยจะ นั่นเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะก็คืออยากให้เขาว่ามีชีวิตที่แบบว่ารู้จักยืนด้วยตัวเองมีแฟนแล้วคบกันนานแล้วก็ต้องไขว่คว้าหาที่อยู่เป็นของตัวเองเป็นหลักเป็นแหล่งเพราะว่าเขาก็วางแผนว่าอยากมีลูกถ้าอยากมีลูกก็ต้องมีบ้านต้องรู้จักเก็บเงินหาเช่าที่ หาเช่าที่อยู่นะ แล้วก็สร้างหลังสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองจะมาอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดเป็นไปไม่ได้นะเพราะพวกจอยก็อยากจะอยู่แบบว่าอายุเริ่มเยอะเราก็ต้องการความสงบมากขึ้นเนาะเพื่อนๆนะอันนี้พูดถึงอะเนาะ นั่นแหละจ้ะ ถามว่าถ้าเขาไม่มีแฟนอยู่ไหม คือถ้าอยู่ไม่มีแฟนถ้าอายุ40ก็คือต้องออกเพื่อนๆนะอายุ30ต้นๆนี้ก็ต้องแยกย้ายกันออกแล้วเพื่อนๆจริงไหมจะมาอยู่กับแม่เกาะกันอยู่มันเป็นไปไม่ได้เพื่อน เขาก็ไม่ได้มาติดแม่ติดพ่อนะแต่แค่เขาเป็นคนที่แบบว่า เด็กบางคนอ่ะคือง่ายๆไงอยู่บ้านคือไม่ต้องไปเสียค่าเช่าบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า เก็บเงินไว้เที่ยวดีกว่านี่คือมันไม่ได้แล้วไงอายุ30ต้นๆนี่จะบอกให้เขาแยกออกอยู่เพื่อนๆแยกออกจากบ้านอ่ะเพื่อนๆเหมือนกับว่าย้ายออกจากบ้านอ่ะให้เขาไปหาพื้นที่ของเขายามที่แฟนตัวเองมาเพื่อนฝูงตัวเองมาตัวเองได้ต้อนรับอย่างเต็มที่โดยที่แบบว่า ไม่ต้องมาให้พ่อแม่นั่งเครียดกังวลอยากจะอยู่บ้านตัวเองอยากจะเดินตดเดินอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะ ไม่ต้องมานั่งเก่งมานั่ง แคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันมากมายนะจอยคิดอย่างเงี้ยนะทุกคนนะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย ได้กันละ นู่นทุกคนพากันไปเดินแล้วหนู พากันไปเดินละ นั่นแหละแฟนน้องแอนเพิ่งเลิกงาน